โอเค nice
Sector Charlie under control.
มีอีกไหมมีอีกไหมโอ้ไกลๆนู่นไกลๆได้ไหมเนี่ยได้
Keep neutralizing all enemy forces.
ได้อีกไหมเนี่ย ได้สวย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นปืน Bizon เป็นปืน SMG ที่ใช้ได้กับ class Support และก็ Recon Bizon เป็นปืน SMG ที่มี fire rate ช้ารองมาจาก SMG 45 ก็บอกนี้เป็นปืน SMG ที่ลั่นช้าสุดละ แต่ว่า Bizon ก็มี damage ที่ดีเหมือนกันแถมมันยิงได้ไกลด้วย อีกอย่างหนึ่ง Bizon ใส่แม็กเพิ่มได้เยอะมาก ยิงแบบว่าไม่ต้องกังวลเรื่องกระสุนเลย แต่ว่าปืนนี้ก็สู้บางปืนไม่ค่อยได้ อย่างพวกปืน fire rate ไวๆหรือปืนพวกที่มี damage แรงๆระยะการยิงไกลๆอย่างเงี้ยปืนนี้ก็อาจจะสู้ไม่ค่อยได้ ส่วนของแต่งผมก็จะแต่งแบบว่าเพิ่มระยะการยิงคุมปืนง่าย แต่ยังคล่องตัวอยู่อ่ะของแต่งผมก็ประมาณนี้แล้วกัน งั้นเราเข้าไปลุยกันในเกมดีกว่า มาดูกันว่าปืน Bizon ประสิทธิภาพมันจะเป็นยังไง เติมเกม Garena Delta Force ไม่ว่าจะคอมหรือมือถือก็ได้แบบสุดคุ้ม ราคาถูกกว่าใครได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว มีเงินคืน ผ่อนได้ 24 ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop โอเค โอ้ย ชิบหายแล้ว โอ้ย นั่นไง ไปไหนลูกพี่ reload ก่อนแป๊บนึงนะ
Smoke barrage ready.
Objective Alpha clear.
เฮ้ย ถอยก่อน อุ้ย โอ้โห หิวไม่ทัน
Smoke barrage ready.
ปิดตรงนี้ไว้ก่อน โอเค เราเอาตรงนี้ แล้วก็ไปเอาตรงนี้ 13 นัดเหลือเฟือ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  13 โอเค ไม่มี โอ้โห ว่าแล้วหลังต้องมี แต่เสียงออกข้างหน้าก่อนหมอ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  โอ้โอ้โอ้ อะไรครับไม่มองบนเลยนะ โอ้โห หมอใครก็ได้จังหวะนี้ใครก็ได้จังหวะนี้ ใครจะว่าผมไปก่อนละ บอกว่าจะมีรูโอ้โห โอ้โห อุตส่าห์ผมเปิดก่อนแล้วนะ
Allied troops launching an assault on Objective Bravo 2.
เดี๋ยวไป
Do something while it lasts.
Our forces are well prepared. Push forward.
เฮ้ย อย่างเยอะเลยจุดเกิด โอเคสวยแต่ผมตายอีกตัวหนึ่งข้างหลัง
Get some shade.
เฮ้ย โอ้ยหลบก่อนหลบก่อน โอ้ยเยอะเยอะเยอะ มันเยอะจัดลูกซองอยู่ข้างหน้าผมไม่กล้าเข้าไป โอ้ โห
Allied troops launching an assault on Objective Bravo 2.
เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนจะเห็นอะไรแวบๆ
Objective Bravo 1 is under attack.
เนี่ยมันอยู่ข้างล่างเนี่ย เอาวะพลิก ฮึบ ฮึบ วิ่งฉีกซ้ายโอเคสวยงาม
Strategic beacon ready to deploy.
รีโหลดอะไรครับเนี่ย โอ้โห
Allied troops neutralizing Objective Bravo 2. Objective Bravo 1 is under attack.
โอ้โห
Objective Bravo 1 is under attack.
หมอบเนียนเลยนะ โอเคไม่มีนะ เมื่อกี้ระแวงหลัง เฮ้ย
We've neutralized Objective Bravo 2.
The enemy has taken over objective Bravo 2.
โอ้ยผมเมาสโมกแล้ว ผมมองไม่เห็นอะไรเลย
We've secured Sector Bravo. Capture this sector. Don't give them any ground.
เอาดีนึกว่าตายไปแล้ว
Do something while it lasts.
วิ่ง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 โอ้โหกระตุกจัด เดี๋ยวผมเปลี่ยนเน็ต
Allied troops launching an assault on Objective Charlie.
ก่อน โอเคผมเปลี่ยนเน็ตแป๊บหนึ่ง โอเคหวังว่าเน็ตจะดีขึ้นนะผมเปลี่ยนเน็ตมาแล้ว
Get some shade.
เอาหลบเนียนนะครับ เฮ้ย เชื่อมเข้าบ้านตัวไหนวะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
Allied troops launching an assault on Objective Charlie. We have marked a high-value objective. Take it swiftly and push forward.
เอ้ย ชุบ
You've looked better, mate.
Objective Charlie cleared.
โอเค
Ready.
We have taken control of a critical objective.
โอ้ย
Press the attack.
nice
Sector Charlie under control.
มีอีกไหมมีอีกไหมโอ้ไกลๆนู่นไกลๆได้ไหมเนี่ยได้
Keep neutralizing all enemy forces.
อีกไหมเนี่ย ได้สวย เฮ้ยเนียนเนียนเนียน เดี๋ยวนะเพื่อนไม่มีสโมก
Troops launching an assault on Objective Delta 2.
ชุบชุบชุบเรามี หน้าที่ชุบ โอ้ยโอ้ยไม่มีสโมกเราไม่กล้าเล่น เออไม่กล้าชุบพูดผิด มันขึ้นมามันขึ้นมา เฮ้ย สโมกหมดสโมกหมด โอเค กระสุนหมดกระสุนหมด จำนวนมือเพื่อนไม่มีสโมกไม่กล้าไปชุบเลย
Strategic beacon deployed.
สวยสวยสวย
Objective Delta 1 secured.
โอ้โหอย่างเยอะเลยพี่น้อง
The enemy has taken over Objective Delta 1.
เฮ้ย มันไม่มีอะไรบังเลย ชิบหายละ ชิบหายของแท้
Our strength is halved. Break enemy lines with full force. We've neutralized Objective Delta 2.
เชื่อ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 โอเคยึดได้ สักที
Sector Delta secured. Neutralize all enemy forces.
nice โอ้โหโอ้โหโอ้โห กว่าจะตาย ซิงซิง อะไรเพื่อน เราขอลงนี่แล้วกัน เข้ามาได้แล้วเราเข้ามาได้แล้ว
This is their last line of defense.
โอ้โห ข้างหลัง มา
Strategic beacon
ผมไม่ต้องกังวลอะไร แล้ว
Thank you.
หมอมาชุบหมออันที่จริงผมควรไปชุบคนอื่นดิไม่ใช่คนอื่นมาชุบผม
That. Artillery barrage incoming. We've neutralized Objective Echo.
เฮ้ย เฮ้ย
Guided missile ready.
โอ้โห เฮ้ย การยิงผมแปลกๆ
Capture the last sector.
เฮ้ยผมได้ missile แล้ว
We're going.
ตรงนี้เลยแล้วกัน
Requesting missile strike. Coordinates sent.
ตายแล้ว สวย บึ้ม ฮะ ไม่ได้สักคิว สุดยอด
Screen incoming.
ข้างล่างเหรอ อ๋อโอเค
Roger that. Artillery barrage incoming. Guided missiles launched.
Smoke screen released.
All enemy forces neutralized.
สวยชนะ
Nice work.
โคตรเดือดปืนนี้ โอเคจัดไป 78 คิว โอ้โห ก็เอาอยู่นะเนี่ยปืนนี้ โอเคก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย